แท้แดนนี่คือ ART5 นะครับศิลปะออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของศิลปะยุคสุโขทัยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ครับสำหรับศิลปะสุโขทัยนะครับ เกิดในพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 20 อยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยนะครับ และ ศิลปะยุคสุโขทัยนะครับจัดเป็นยุครุ่งเรืองสูงสุดในด้านคุณค่าและความงามของศิลปะไทยนะครับ และยังได้รับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทโดยเฉพาะแบบลังกานะครับ ศิลปะสุโขทัยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับก็คือ ด้านสถาปัตยกรรมนะครับก็จะเป็น วัดพระมหาธาตุนะครับวัดพระใหม่ วัดศรีชูนะครับ แล้วก็แบบศรีสัชนาลัยนะครับ ก็จะเป็นวัดช้างล้อม วัดนางพญา วัดเจดีย์เจ็ด วัดช้างล้อม องค์ประธานของวัดเป็นเจดีย์ทรงลังกา โดยบริเวณรอบฐานของเจดีย์นั้น มีช้างปูนปั้นอยู่โดยรอบนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ มีเจดีย์พระมหาธาตุเป็นเจดีย์องค์ประธานนะครับ แบบสุโขทัยดั้งเดิมนะครับ ซึ่งบริเวณด้านเหนือและใต้ของเจดีย์เนี่ย ก็จะมีพระพุทธรูปยืนอยู่ในซุ้มนะครับ เรียกว่าพระอัฏฐารสนะครับ ต่อมานะครับ วัดพระพายหลวงนะครับ มีพระปราง3องค์ เป็นปรางประธานของวัดนะครับ สร้างด้วยศิลาแลง แบบศิลปะลพบุรีนะครับ ด้านหน้าของพระปรางมีฐานวิหารเจดีย์ซึ่งเป็นเพียงซากปรักหักพังนะครับ ปัจจุบันเหลือองค์เจดีย์ทางด้านใต้เพียงองค์เดียวนะครับ ส่วนวัดศรีชุมนะครับ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระอาจนะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย โดยวิหารนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระอาจนะ สร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีลักษณะคล้ายกับมณฑปนะครับ แต่หลังคาพังทลายหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงผนังสี่ด้าน วัดนางพญานะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ล้านนาเข้ายึดครองเมืองศรีสัชนาลัย เจดีย์ประธานของวัดเป็นทรงลังกาขนาดสูงใหญ่นะครับ ต่อมานะครับเป็นประติมากรรมนะครับ ก็จะเป็นในด้านของพระพุทธรูปนะครับปางต่างๆนะครับ แล้วก็จิตรกรรมนะครับ ก็จะเป็นด้านของสีเอกลงแล้วก็ลายจำหลักลายเส้น ต่อมานะครับ ก็จะเป็นจิตรกรรมของสุโขทัยนะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือ ภาพจิตรกรรมลายจำหลักนะครับ แล้วก็ภาพสีเอกลงนะครับ ภาพจิตรกรรมลายจำหลักเนี่ยก็จะเป็นลายเส้นบนหินชนวนนะครับ เรื่องชาดกนะครับ จากภาพเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า เป็นลักษณะรูปภาพที่ มีลายเส้นที่ได้รับอิทธิพลมาจากลังกานะครับ ต่อมานะครับ จิตรกรรมฝาผนังในคูหาปางวัดเจดีย์7แถวนะครับ ก็จะเป็นจิตรกรรมสีเอกลงนะครับ ก็คือสีแดงสีดำนะครับ ก็จะมีเนื้อหาที่แสดง ถึงอดีตพระพุทธเจ้านะครับ ขนาบด้วย ภาพเทวดานะครับ ประติมากรรมสุโขทัยนะครับ ที่โดดเด่นเลยจะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ1นะครับ เครื่องสังคโลก2พระพุทธรูปนะครับ โดยเราจะมาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับ เครื่องสังคโลกเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากชนชาติจีนนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวก ถ้วยไหชามแจกันนะครับ แล้วเราก็มีการเขียนลายลงไปนะครับ ลายที่นิยมเขียนก็จะเป็นรูปปลารูปดอกไม้นะครับ เป็นต้นเนาะ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คือศิลาดลนะครับ ศิลาดลก็คือเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่มีการเคลือบเนื้อละเอียดนะครับ แตกลายงา มีสีเขียวไข่กานะครับ ก็เลยมีชื่อเฉพาะเรียกว่าศิลาดลนะครับ นอกจากประติมากรรมเครื่องสังคโลกแล้วนะครับ เรายังมีพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยเนี่ย ก็จะได้รับยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในบรรดาพระพุทธรูปในศิลปะไทยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 หมวดนะครับ ก็คือ 1. หมวดใหญ่ 2. หมวดกำแพงเพชร 3. หมวดพระพุทธชินราช 4. หมวดเบ็ดเตล็ดนะครับ ลักษณะของพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยนะครับ ก็จะมีพระศกนะครับ ขมวดเป็นก้นหอยเล็กๆนะครับ เกศมาลาเป็นเปลวเพลิงสูงนะครับ พระโอษฐ์ยิ้ม พระพักตร์นะครับ เป็นหน้านางหรือว่าหน้ารูปไข่นะครับ พระเนตรหลุบต่ำหรือว่าตามองต่ำนั่นเองนะครับ ทำให้นะครับได้รับความรู้สึกจากพระพักตร์อันเต็มไปด้วยความเมตตานะครับ พระพุทธรูปที่นิยมสร้างในสมัยสุโขทัยนะครับ ก็คือปางมารวิชัยนะครับ ปางมารวิชัยเนี่ยก็จะมีลักษณะมือซ้ายนะครับ วางอยู่บนหน้าตักนะครับ แล้วก็มือขวาคว่ำลงอยู่บริเวณหน้าขานะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นปางที่นิยมสร้างในสมัยนั้น พระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็คือพระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งเป็นปางมารวิชัยเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีการเพิ่มรายละเอียดแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปเพื่อความอ่อนช้อยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ พระพุทธรูปอีกปางหนึ่งนะครับ ที่โดดเด่นในสมัยสุโขทัยเลยนะครับ ก็คือปางลีลานะครับ ปางลีลาเนี่ยก็จะมีลักษณะความอ่อนช้อยสวยงามมากนะครับ ลักษณะก็จะเป็นท่าย่างก้าวเดินนะครับ แล้วก็ทิ้งสะโพกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ สรีระเนี่ยก็จะค่อนข้างคล้ายสุภาพสตรีนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศิลปะยุคสุโขทัยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย